ทำไมต้อง มันจะ แล้วก็จะมีซอส ตอนนี้นะคะ อ้อยกับทอสอยู่ตรงหน้าร้าน Chick-fil-A ไหนทอส you say this word สิ What is the name?
Chick-fil-A.
<laughs> Chick-fil-A แบรนด์นี้ยังไม่มีที่เมืองไทยนะคะ แต่อ้อยอยากจะบอกว่า ขายดีมาก ๆ ถ้าเทียบกับ KFC KFC นี่ว่างเลยค่ะ ไม่มีคิวยาวขนาดนี้ นี่ไม่ใช่เฉพาะวันนี้นะคะที่คิวยาว
No, I'm trying to. No.
ทุกครั้งที่มาค่ะ เราจะเห็นบรรยากาศแบบนี้ พนักงานต้องออกมาต้อนรับด้านนอกสำหรับคนที่จะสั่งทาง drive thru นะคะ
Hi, thanks for pulling up with us.
Yeah. It was either that or
Can I start with your name, please? Get stuck on the street and get hit.
angry people out there would be having a big
ฟัง
Honking.
fight.
<laughs> Oh, can I have your name, please?
Yeah. Todd.
Todd, what would you both like today?
Let me have two of the four-piece chicken strips. One of them a meal, one of them just the chicken strips.
Understood.
And for the drink, Sprite. And I need sriracha sauce and ranch on both and ketchup for the fries.
You got it. How many would you like of each? You can quantify. It'd be easier.
Two or three.
Okay. Yeah, the more specific, the better. Do you want to upsize the fries or drink then?
No.
Okay. So we have the four strip meal with fries and Sprite, additional entree, and then two each of the sriracha, ranch, and ketchup, correct?
Mm-hmm.
Anything else you'd like to add?
Nope.
Alrighty, Todd, total for you, 16.72.
ฟังไปก่อนนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะแปล ให้
Thank you so much. Hope this goes through here.
I'm surprised you guys haven't had angry people at any of them. All the Chick-fil-A's, they're always packed at lunch.
Oh, well, most people understanding it's worth the fight for the chicken.
Yeah.
<laughs> Alrighty, y'all. Have a wonderful day. Thanks for coming through.
Uh-huh.
จบการสั่งอาหารแล้วนะคะ ได้ยินแล้วนะคะ อันนี้คือ <coughs> ฟาสต์ฟู้ดนะคะ ทอสเขาก็จะสั่งเป็น
What is this guy doing?
พร้อม
Why is he parked in my lane?
พูดไม่ถูกเลย ฟังทอส <laughs> ตอนนี้ทอสสับสนว่าทำไมมันเลนมันเป็นแบบนี้ จากสองเลนเหลือ เลนเดียว
Don't get too stupid, buddy. I'll come out of this car on you.
Get a grip.
He better get a grip.
<sighs> จะบอกว่าเวลาที่เราสั่งใช่ไหมคะ พนักงานก็จะถามเราว่าคุณสั่งเฉพาะไก่ทอดอย่างเดียวหรือว่าคุณต้องการเป็นชุด ถ้าเป็นชุดก็หมายความว่ามีไก่ทอด มีเฟรนช์ฟรายแล้วก็พร้อมเครื่องดื่มนะคะ แล้วพวกซอสต่างๆ ถ้าเราอยากจะได้อะไร เราจะต้องบอก ถ้าเราไม่สั่งเขาก็จะไม่จัดให้เรานะคะ นี่เพื่อนๆดูค่ะ คิวยาวมาก
Talking to.
ป้ายซ้ายมือนะคะ นั่นรับสมัครงานค่ะ ตอนนี้ให้1ชั่วโมง15เหรียญเลยนะคะ
What are you doing?
ตอนนี้รถก็กำลังเลื่อนมาเรื่อยๆแล้วนะคะ เพื่อมารับอาหาร ตรงร่มสีแดงนะคะ ปกติแล้วจะมีพนักงานนั่งอยู่ตรงนั้นค่ะ พนักงานก็จะถามลูกค้าแต่ละคนนะคะ ว่าต้องการใบเสร็จรับเงินไหม ถ้าต้องการเขาก็จะให้กับลูกค้าค่ะ ที่ Chick-fil-A นะคะ เขาก็จะแบ่งการทำงานอย่างชัดเจนค่ะ ว่าพนักงานคนไหนทำหน้าที่รับออเดอร์ พนักงานคนไหนที่จะทำการจ่ายใบเสร็จ รับเงินให้กับลูกค้า การเตรียมอาหารของเขาไวมากเลยค่ะ นี่เห็นไหม ตรงนี้แหละค่ะ ช่อง drive thru เขาก็จะจัดระเบียบนะคะ ให้ลูกค้าขยับรถไปตรงพื้นที่ parking อะค่ะ แล้วก็ให้อาหาร
Yep.
นี
Here's that drink for you guys, and then that.
่
You guys have a great day.
All right, thank you.
Thank you. ไวมาก นี่คืออเมริกันสไตล์เลยนะคะ กับการที่ใช้บริการ drive thru อันนี้เป็นของทอด เป็นเครื่องดื่มนะคะ
I'm gonna pull over here in the parking lot.
โอเค แล้วข้างในก็จะเป็นซอส เฟรนช์ฟรายไก่ทอด ที่เราสั่งไปค่ะ เปิดกล่องแล้วนะคะ เปิดกล่องแล้ว เปิดให้ชมว่า ไก่ทอดที่ดังในอเมริกา ที่คนอเมริกันนิยมนะคะ นี่คือ Chick-fil-A ค่ะ เห็นไหมหน้าตามันก็จะต่างจาก KFC ค่ะ
No KFC.
<laughs> ได้ยินเสียงทอดไหมทอดบอกว่า no KFC คนอเมริกันน่ะไม่นิยมทาน KFC นะ แต่มันดังมากที่เมืองไทย เหมือนกับไอศครีมยี่ห้อสเวนเซ่นนะคะ ดังมากที่เมืองไทย แต่ทอดบอกว่า 20 กว่าปี 30 กว่าปีแล้ว ที่อเมริกาไม่มีใครทานสเวนเซ่นเนี่ยค่ะ ซอสที่เราบอกไปก็จะมีศรีราชาซอสนะคะ แล้วก็มี herb ranch นี่ แล้วก็จะมีซอสมะเขือเทศค่ะ ที่ทอสกำลังแกะอยู่ ตรงนั้นนะคะ ที่นี่เขาเรียก ketchup ตรงแพ็กเกจเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีรายละเอียดของลูกค้า ว่าขับรถสีอะไร เห็นไหมคะ You remember how much you spend?
16.
มื้อนี้จ่ายไป 16 เหรียญค่ะ ทำไมต้อง Chick-fil-A เพราะว่าสิ่งแรกนะคะ ถ้าเราพูดถึงเฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายของ Chick-fil-A กรอบนุ่ม แล้วก็ขนาดได้มาตรฐานเกิน มันจะไม่นุ่มนิ่มเหลวๆ เหมือน KFC นะคะ แล้วก็ต่อไป ชิ้นไก่ที่อ้อยให้ดูนะคะ เขาจะไม่ได้ชุบแป้งหนาๆ เหมือน KFC มันเป็นเนื้อไก่ที่ชุบแป้งบางๆค่ะ แล้วก็แป้งกรอบนุ่มไม่อมน้ำมัน นี่ก็คือเหตุผลนะคะว่าทำไม Chick-fil-A ขายดีกว่า KFC ค่ะนอกจากไก่ทอดแล้วเขาก็ยังมีพวกแซนด์วิช ลองนะคะ ลองใครที่มาเที่ยวที่อเมริกาจะต้องลองชิมไก่ทอดยี่ห้อ Chick-fil-A
Chick-fil-A.
อย่าลืมนะคะ ต้องลองนะคะ ไก่ทอดยี่ห้อ Chick-fil-A ค่ะ แล้วก็เฟรนช์ฟรายด้วยค่ะ นี่ลักษณะเฟรนช์ฟรายของ Chick-fil-A เป็นแบบนี้ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอเวลาทานก่อนค่ะ เดี๋ยวทานไม่ทันทอสไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายไหนไหนไหนวิ่ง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  Make your eye wing wing wing.